นะครับม.2 ม.1/2 กับม.6 จะคล้ายๆกัน ยังดูไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามาในชุดอะไรนะครับ ให้พวกเราเดาในใจไปก่อนนะครับม.6 ส่งเข้าประกวดนะครับ คุณครูที่ปรึกษาก็คือคุณครูนพรัตน์พันอนุพรัตน์วงปลังนะครับ และคุณครูพรพันเก่นนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มาให้กำลังใจนะครับ นักเรียนด้วยนะครับ
เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้มานำเสนอในชุดบุษบาค่ะ บุษบาเป็นตัวละครจากเรื่องอิเหนานะคะ ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ค่ะ ซึ่งนี่คือเชิงเทียนที่บุษบาตั้งใจทำขึ้น เพื่อที่จะใส่เทียนไปเสี่ยงทายที่วิหารนะคะ แต่วันนี้ขอทดลองไม่ใช้เทียนและไฟจริง เพื่อความปลอดภัยของบุษบาผู้ชมและคณะกรรมการขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับหมายเลข 2 ด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ ลืมเอาไมค์มาส่งนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลข 3